ชอบชุดนี้มากแต่ไม่กล้าใส่ให้เพื่อนๆดูอ่ะมันโป๊อ่ะนะคะ เห็นนมเลยอ่ะ อันนี้ใส่ไว้ยั่วผัวนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะผู้สาว สวัสดีค่ะผู้บ่าว แล้วก็สวัสดีค่ะผู้เฒ่าด้วยนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสบายดี สวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เพื่อนๆค่ะปกติแล้วเนี่ยหลังจากวันที่ 25 ธันวาคม เทศกาลคริสต์มาสสิ้นสุดลงนะคะ ก็จะเป็นวัน Boxing Day คนที่นี่เนี่ยก็จะแห่กันไป ซื้อของค่ะ เอาเงินที่ได้จาก เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งแล้วห้างร้าน retail อะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยretailer เนี่ยเขาก็จะมาลดราคากระหน่ำนะคะ แต่ก็ถือว่ามันไม่ได้ถูกเวอร์ไปอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตั้งแต่อยู่อังกฤษมานะ แม่ก็เห็นแม่งมีแต่ sale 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 นะคะ ตลอดปีนะคะ Winter sale Summer sale Spring sale นะคะ Autumn sale มันก็เซลล์ตลอดแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบช้อปปิ้งมาก เห็นแบบนี้เนี่ยคือเป็นคนชอบของเซลล์ของถูกนะคะ แต่ปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิด -19 เราไม่สามารถที่จะออกไปหลาดช้อปปิ้งได้แล้วลอนดอนเนี่ย ในช่วงของคริสต์มาสเนี่ยมันก็เป็น Tier 4 นะคะ นั่นหมายความว่า ก็คือกันกับล็อกดาวน์อ่ะ จนปัจจุบันเนี่ยคือลอนUK ทั้งสหราชอาณาจักรเนี่ยล็อกดาวน์หมดนะคะ ทีนี้ทำยังไงล่ะนะคะ คันคันคันช้อปปิ้ง เป็นสาวสายช็อปแต่ก็ไม่ได้ช็อปเวอร์ถึงขั้นแบรนด์แพงเวอร์นะ มีอยู่แบรนด์หนึ่งเพื่อนๆที่ฉันชอบ cutting ของเขาแล้วคุณภาพของเขาเนี่ยก็คือดีนะคะแล้วที่สำคัญปกติแม่งโคตรแพงเลยนะคะ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมแบรนด์นี้แต่ก่อนเนี่ยมันเปิดมาตั้งแต่ปี 1996 จนที่แบบว่าขายให้กับบริษัทนู่นบริษัทนี้เนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามันราคามันไม่ได้ถูกนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าฉันชอบ cutting ของมันนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ตันตันตัน Coast ค่ะนะคะ มันไม่ใช่ Coach US นะคะ ไม่ใช่ Coach แบรนด์กระเป๋าแบรนด์ที่คนไทยนิยมกันนะคะ แบรนด์นี้ไม่รู้ว่าคนไทยรู้จักเปล่านะคะ Coast นะคะ Coast นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวฉันจะขาเข้าไปดูนะคะ นี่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 เธอจ๋า อ่ะ มันลดราคาค่ะ up to 80% off นะคะ แล้วก็ extra 90% นั่นหมายความว่าลด นะคะ มากสุด 80% แล้วก็ plus 10%อีก 90% แม่เจ้า ปกติเนี่ยราคามันค่อนข้างแพงอะนะคะสำหรับแชมนะสำหรับคนอื่นฉันไม่รู้นะคะ อย่างบางตัวเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ ตัวนี้เนี่ย อีตัวนี้เนี่ย แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยบางตัวแม่งมึงจะขายอะไร เราเป็นคนหนึ่งเราไม่ชอบซื้อเสื้อผ้าที่มันเป็นราคาแพง แต่ว่าถ้ามัน cutting ดีๆ แล้วเราชอบอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็น reasonable price อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะซื้อนะคะ เนี่ยแหละแนะนำเลยสาวๆใน UK เนี่ยแบรนด์นี้เนี่ย COAST เนี่ย Coast เนี่ยช่วงนี้มันลดราคาเข้าไปตำเข้าไปซื้อกันเลย ช่วงที่มันลดเนี่ยแล้วก็ใส่นะยั่วผัวเขาได้นอนบนเตียงอะไรแบบเนี้ยหรือว่าหนุ่มๆก็ได้ใครมีแฟนอะไรแบบเนี้ย ซื้อฝากแฟนก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณภาพมันดีเพื่อนๆนะคะ โอเค เดี๋ยวดูตัวนี้ดีกว่าเนี่ย อีกชุดแดงเนี่ยจาก 119 ปอนด์หรือว่า 4,000 กว่าบาทอะเพื่อนๆ แม่งเอามาขาย อยู่ที่ 25 24 ปอนด์ถูกมากไม่ถึง 1,000 บาท แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจด้วยไซส์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะมีทุกไซส์นะคะ ก็ต้องไล่ดูไปอันนี้ไซส์ XT นี่คือไซส์จัมโบ้เลย แต่แนะนำสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะส่งไปขายที่เมืองไทย รับฝากรับหิ้วอะไรแบบนี้แต่ว่าอาจจะโดนภาษีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าฉันไม่ได้รับหิ้วนะคะ แต่ว่าเป็นคนชอบช็อปนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ได้กลับไทยแต่ปกติกลับไทยก็ไม่ค่อยหิ้วให้ใครนะหิ้วไปฝากญาติพี่น้องนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็กลัวโดนภาษีอะนะ นะคะแต่ก็มีคนที่เขาทำเป็นธุรกิจรับหิ้วรับฝากอยู่แล้วนะ ก็ไปติดต่อกันเอาเองนะคะเอาเพื่อนๆชุดแดงนี่สำหรับสาวไซส์ใหญ่นะเพื่อนๆเฮ้ยไซส์18มันยังเหลืออยู่เนี่ย คือถูกมาก ไม่ถึง 1,000 บาทแล้วแบบว่าของเขาดีนะคะ cutting ดีเนี่ย แล้วแบบว่าค่าส่งนะเพื่อนๆรู้สึกว่าจะ next day delivery ด้วยนะคะ ก็ต้องดูเองอ่ะเดี๋ยวดูตัวอื่นไอ้ไซส์18มันใหญ่ไปฉันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวมันเลือกได้ เอาดูที่ราคาถูกที่สุดก่อนดีกว่า อ่ะเฮ้ย ผ้า ปิดปาก มาสปิดปาก 15 ปอนด์เหลือ 3 ปอนด์เหลือ 120 บาทจาก 15 ปอนด์เพื่อนๆถูกมาก จากราคา 600 บาท เหลืออยู่แค่ 120 บาท แต่อย่างว่าฉันจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันลดราคาเนี่ย มันไม่มีทางที่จะเอามาขายขาดทุน อย่างน้อยเนี่ยมันก็ขายให้ได้ทุน มันทำให้เรารู้ไงว่าที่มันเอามาขายเนี่ยนั่นคือต้นทุนของมัน หรือว่ากำไรนิดหน่อยเพื่อนๆนะคะแล้วก็เขาก็อย่างว่านะคะเขาก็ต้องขายแบรนด์นะขายแบรนด์มันก็ต้อง up ราคาเพิ่มไป แต่ คุณภาพคุณภาพคุณภาพค่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องเลือกต้องเฟ้นต้องหาเอาเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะสั่งอันนี้ อันนี้ฉันเห็นมันมีลายอะไรวะ อยากได้ลายที่มันเก๋ๆหน่อย เก๋ๆหน่อย มีลายแบบว่าลายเป็นดาวไหม เดี๋ยวดูสิ Twinkle Twinkle Little Star นะ เดี๋ยวขอดูก่อน มันเยอะเหลือเกินหลากหลายมากมาย เฮ้ยมีเพื่อนๆ เฮ้ย ชอบอ่ะ เฮ้ย สั่งจ้าแม่จะสั่งจะ120 บาทเอง อ๋อ4 4 16 160 บาทอันนี้160อ๋อก็ถูกอ่ะเพื่อนๆไป TK Maxx เท่าไหร่ละโอ้ไปซื้อแม็กที่ไปซื้อมาสที่เขาขายกันยังคุณภาพบางทีมันยังได้มันยังไม่มันไม่ได้เป็นแบบแฟชั่นหรือว่าเย็บอาจจะไม่ดีเท่านี้หรือเปล่านะคะแล้วแต่นะ อ่ะดูเสื้อเดี๋ยวสั่งตัวนี้ไปนะคะ4 ปอนด์อ่ะ4 4 16 160แล้วนะคะ160เสื้อยืดก็สวยอ่ะ Tinkerbell จาก20 ปอนด์800 บาทเหลืออยู่7 ปอนด์เท่านั้นเอง4 7 28 280 บาทเพื่อนๆนี่คือราคาเท่ากับประตูน้ำเลยนะคะแต่เชื่อว่าคุณภาพดีกว่า นะ มันก็จะเหลืออยู่อันนี้เหลืออยู่แค่ไซส์ M ไซส์ L Tinkerbell น่ารักอ่ะตัวนี้น่ารักอ่ะชอบอ่ะ Tinkerbell Peter Pan เฮ้ย ชอบชอบชอบเฮ้ย เฮ้ยแต่เสื้อยืดเราก็มีเยอะแล้วอ่ะพักก่อน พักเสื้อยืดก่อน นี่เว็บเขานี่มีนางแบบแก่ก็มีนะเพื่อนๆโอ้จริงๆแล้วเราน่าจะแบบว่าเอาคุณป้าขายของในตลาดคุณย่าคุณยายเนี่ยมาเป็นนางแบบแบบที่ไทยน่าจะเอาคนแก่ๆเนี่ยมาเป็นนางบ่งนางแบบมั่งอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าดิฉันเป็นสายแฟชั่นนะดิฉันจะไปจ้าง ป้าขายหมูป้าเขียงหมูป้า นะคะกวาดถนนกวาดขยะอะไรแบบเนี้ยโอ้มาปั้นอะไรแบบเนี้ยเก๋ออกไม่เหมือนใครนะคะ เก๋ออกดูสิ ดู A Little Ray of Sunshine นางแบบผู้สูงวัยก็สวยนะเพื่อนๆเรามองว่าเฮ้ยเก๋อะเขาเอานางแบบสูงวัยมา แบรนด์ Coach เนี่ยมันเป็นแบรนด์แฟชั่นผู้หญิงอะนะคะเพื่อนๆค่ะซึ่งรู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยจะถูกซื้อไปที่โดย Boohoo นะคะ Boohoo เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ตลาดล่างที่ราคาถูกมากแต่ว่า บอกตามตรงว่าแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ที่ขายถูกตลาดล่างเนี่ยเผลอๆอะไม่ใช่เผลอๆหาเงินได้เยอะมากกว่าอีแบรนด์ที่เซ็ตราคาสูงๆราคาแพงๆสุดท้ายแล้วก็นะคะบางทีไปไม่ลงไม่รอดอย่างเนี้ยโอ้อย่างแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีแบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่งถือก็ไม่ได้แพงอะนะForever 21แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในอังกฤษมันปิดไปแล้วเพื่อนๆฉันจำได้วันนั้นที่มันลดราคาเนี่ยฉันก็ไปซื้อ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 อีวันที่มันล้มละลายอะนะ อ่ะค่ะ ก็ เสื้อยืดพอมีเยอะมากเสื้อยืดพักก่อน พักก่อนรองเท้าแตะก็จาก32ปอนด์เหลืออยู่10ปอนด์แต่หน้าหนาวไม่รู้จะซื้อไปทำไม สิ่งหนึ่งที่แนะนำอย่าซื้อมาดองค่ะซื้อมาดองแล้วบางทีเราไม่ใส่ไม่ใช้เนี่ยเป็นประจำเนี่ยบางทีเราซื้อมาเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้ใส่ช่วงซัมเมอร์สุดท้ายก็ไม่ชอบไม่ใส่เป็นแบบนี้ประจำซื้อเท่าที่ใส่จำเป็นแล้วฉันเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าไม่ซ้ำนะคะชอบแบบว่าโฮ้ยชอบแฟชั่นน่ะแต่ว่าก็เป็นแฟชั่นในสไตล์เราอะนะไม่ใช่แฟชั่นเวอร์จนเกินตัวนะคะ โฮ้ยนี่สวยอะ อันนี้เซ็กซี่มากใส่ยัวผัว10ปอนด์จาก50ปอนด์49 4 5 20 2,000 บาทจาก 2,000 บาทเหลืออยู่ที่400 บาท10ปอนด์โอ้แม่เจ้าแม่ต้องตำค่ะดูโคตรเซ็กซี่เลยเพื่อนๆโอ้แม่เจ้า 2,000 เหลืออยู่400 บาทแม่งโคตรเซ็กซี่เลยเดี๋ยวเราจะต้องตำแน่ๆแม่จะตำแน่ๆโคตรเลยอะตำค่ะอันนี้ตำเอาเราได้ไปแล้ว14ปอนด์ ก็50อะจาก50เหลืออยู่10ปอนด์มันโคตรคุ้มเลยเดี๋ยวมาดูตอนนะว่าตอนออเดอร์เสร็จนะว่าฉันจะ save เงินเท่าไหร่เพื่อนๆจะคำนวณให้ดูเลย นี่ก็สวยอะตัวนี้ก็สวยตัวนี้สวย แต่ว่า จาก35เหลือ11ปอนด์แต่ว่าเราไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเราไม่ชอบที่มันมีสายลุยๆอย่างเนี้ย ไม่ชอบเพราะว่ามันจะรัดพุงนะคะช่วงนี้กินเยอะนะคะ ใครที่กินเยอะช่วงเนี้ยพุงใหญ่เนี่ยอย่าหาทำอย่าหาตำอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ย สายห้อยๆแบบเนี้ยมันจะรัดเราก็เน้นดูพุงขึ้นมาแล้วมันดู ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเดี๋ยวดูที่มันเป็น อะไรอีก อะไรอีกอะไรอีกคาร์ดิแกนก็อยากได้นะจาก30ปอนด์เหลือ12ปอนด์เท่านั้นเอง400กว่าบาท480จาก30 1,200เหลือ480ก็โอเคคาร์ดิแกน เดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆเพื่อนๆจ๋า คุณยายคนนี้อีกแล้วว่าชอบอ่ะ เก๋อ่ะเฮ้ยชุดนี้ก็สวยจาก60ปอนด์เหลืออยู่12ปอนด์60เป็นลูกไม้เพื่อนๆลูกไม้เขียวเขียวขี้เป็ด ก็มีไซส์8ไซส์10แล้วก็ไซส์14ของแชมป์ไซส์12ใหญ่ไปใหญ่ไปแต่เราก็ต้องดูด้วย เยอะมากอ่ะเพื่อนๆต้องลองดูนะสาวๆ UK นะคุณต้องลองดูกันเอาเองนะคะ เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะ เอ๊ะเอ๊ะมองอะไร โอ้ย ตัวนี้สวย มีสองสี ชุดเซ็กซี่ใส่ยั่วผัวอีกแล้ว มีทุกไซส์เลย XS นะคะ เล็กที่สุด แล้วก็ไซส์ S ไซส์เล็ก แล้วไซส์ M แล้วก็ไซส์ L เออ มีสี navy นะคะ น้ำเงินกับดำจาก 49 ปอนด์เหลือ 15 ปอนด์ถูกมาก ถูกมาก ใครไม่ตำก็บ้าแล้ว ถ้าใส่ยั่วผัวแบบเนี้ย หรือว่าจะใส่เป็นชุดข้างในก็ได้เพื่อนๆ ชุดนอนไม่ได้นอนอะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ สีดำนี่สีดำสีดำสวย เราชอบจังเลยอะเราจะตำที่รัก เราจะตำโหย save เงินได้เยอะมาก save เงินได้เยอะมาก ได้สองอันแล้ว น่าจะเป็นคาร์ดิแกน อยากได้คาร์ดิแกนเหมือนกัน โอเค ตัวนี้ก็สวย 39ปอนด์โอ้ย เอาตัวนี้ดีกว่า นี่เพื่อนๆ เหลือพอดีเลยไซส์ M ไซส์ L นี่ 40 ปอนด์เหลืออยู่ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะได้คำนวณว่าฉัน save ไปเท่าไหร่แล้ว อันนี้เหลือ 16 ปอนด์เอง 49 สองตัวแล้วนะที่ทำสั่งไป 49 คูณ 2 เท่ากับ 98 บวกกับอีก 15 ปอนด์ 15 ปอนด์นั่นคือผ้าปิดปากนะคะ แล้วก็บวกกับอีกตัวนี้อีก 39 ปอนด์ สวย 150 แล้วนะ ถ้าจ่ายเต็มๆนะฮะ 150 ปอนด์แล้วนะเธอ อ่ะเดี๋ยวคาร์ดิแกนอีกอันหนึ่งแล้วก็คือจบคาร์ดิแกนอีกอันหนึ่งอยากได้แบบว่าใส่เป็นชุดคลุมอะไรแบบเนี้ย ชุดคลุมคาร์ดิแกนช่วงหนาวๆแบบเนี้ยเพื่อนๆจ๋า เราเห็นแวบๆนะคาร์ดิแกน 552แล้วจ้าจ้า เอ๊ะ เอ๊ะคาร์ดิแกนฉันหายไปไหน อ๋อ นี่30 ปอนด์29 ปอนด์เหลือ 12 ปอนด์เพื่อนๆ โอเค บวกกับอีก 29อ่ะ โอเค จากราคาเพื่อนๆราคาเต็มอ่ะนะคะถ้าแชมจ่ายเต็มเนี่ย ถ้าสมมติมันไม่ลดเนี่ยแชมจะต้องจ่ายไป181ปอนด์นะคะ181คูณ40คิดเป็นเงินไทย 7,240 บาทแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่วันนี้ที่แชมซื้อแชมช็อปไปหมดไปแค่ประมาณ50ปอนด์เท่านั้นนะคะหรือว่าประมาณ 2,000 บาทสรุปโดยทั้งหมดทั้งสิ้นแชมประหยัดเงินของแชมไปแค่ ตึนประหยัดตั้ง 5,000 บาทโถแม่เจ้านะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะสั่งแล้วจ่ายตังค์เลยนะคะ next day delivery ด้วยนะจ๊ะฟรีจ้ะใครไม่ซื้อก็บ้าไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบช็อปแบบเพื่อนๆแบรนด์นี้ลองดูนะคะ UK UK นะจ๊ะ หรือว่าใครจะรับฝากซื้อฝากหิ้วก็ว่ากันไปเป็นธุรกิจของแม่ค้าต่างๆนะจ๊ะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามารอสินค้ากัน โอ้ยมาเร็วมาก next day delivery ค่ะสั่งเมื่อวานวันนี้มาถึงค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะข้างในนี่ คนชอบถุงมันมากอะว้าว ว้าวมันเขียนว่ามันเขียนแล้วปิด address ก่อนนะคะ มันเขียนว้าว Coast นะ จะดูนะว่าของข้างในคุณภาพดีหรือเปล่าเพื่อนๆ แม่งไม่รู้ว่าจะ ใส่อะไรมัน อย่างรัดกุมอย่างดีเลย อันนี้คือเขาใช้ บริการ Royal Mail มาส่งนะแต่แบบว่าโคตรเร็วเลยอะ เฮ้ย ได้มาแล้วเพื่อนๆนี่4ชิ้นที่ทำสั่งไป แล้วแม่งจะขายอะไรวะแม่งถ้ามันไม่ได้ลดนี่แม่งโคตรแพงเลยไม่งงว่าทำไมถึงมันจะต้องเจ๊งอ่ะ มันเกินตัว นะใครจะบ้าไปซื้ออย่างเนี้ยถ้าเป็นราคาเต็มอ่ะอย่างที่ฉันบอกไปเท่าไหร่วะ 7,000 กว่าบาทนะอย่างเนี้ยโอเค 2,000 บาทโอเคแม่ซื้อ ประหยัดได้น้องเท่าไหร่จาก 7,000 นะคะ 7,000 บาท 7,000 กว่าบาท จ่ายแค่ 2,000 บาทคุ้มไหมอะ นี่เพราะแต่หน้ากากมันก็ดูทั่วไปนะ โอ้มันก็เหมือนไปซื้อของเขามาอีกทีแล้วก็เอามาขายเนี่ย โอ้แล้วก็มาดัดจริตขาย15ปอนด์แต่ว่ามันลดราคาเหลืออยู่4ปอนด์ก็โอเค แล้วที่สำคัญคือรู้สึกว่าน่าจะเป็น made in China นะเพื่อนๆ อ่ะถูกต้องค่ะ made in China ค่ะนะคะ คิดอยู่เหมือนกันว่าว่างๆเนี่ยแม่อยากไปจีนเหมือนกันนะคะอยากที่จะไปดูว่าจะเอาของอะไรมาขายบ้างอะไรแบบเนี้ยโอ้ คิดนะคะคิดเหมือนกัน นะ อยากเป็นแม่ค้าบ้างแต่ต้องดูว่าจะขายอะไรแต่ถ้าเกิดว่าขายคนไทยใน UK เนี่ยตลาดมันเล็กไปถ้าเราคิดว่าจะรวยเนี่ยเราต้องขายให้มัน global อะนะคะขายฝรั่งขายให้ทุกชาติไปแต่ถ้าเราอยู่ที่ไทยเนี่ยถ้าเราขายในไทยเราอาจจะรวยในไทยก็ได้เพราะว่าคนไทยเยอะไงในอังกฤษเนี่ยคนไทยน้อยอะนะคะตามสถิติแล้วอยู่ที่ประมาณแค่ ไม่กี่หมื่นคนอ่ะเพื่อนๆ 40,000 ถึงไหมรู้สึกว่าเคยอ่านในเว็บสถานทูตอะนะคะที่เขาบอกว่าประมาณ 40,000 นะคะ 40-50,000 คนประมาณเนี้ย ก็ยังน้อยอุ๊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 ยชอบอ่ะ ชอบชุดนี้มากแต่ไม่กล้าใส่ให้เพื่อนๆดูอ่ะมันโป๊อ่ะนะคะเห็นนมเลยอ่ะอันนี้ใส่ไว้ยั่วผัวนะคะ ใส่แล้วอุ๊ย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 คุณภาพดีมากเพื่อนๆคุณภาพดีมากค่ะดู แบรนด์เนี้ยใครที่อยู่อังกฤษคงเคยรู้จักนะคะถ้าคุณเคยไป outlet มันมีช็อปใน outlet ทั่วทุกที่เยอะมาก ที่เป็น outlet ไอสินค้าตามแต่นะเพื่อนๆจริงๆแล้วอะแล้วแต่คนที่เขาจะตั้งราคาแต่ต้นทุนในการทำเนี่ย ไอบริษัทพวกนี้ฉันรู้เลยไม่มีใครมานั่งขายขาดทุนเขาต้องขายเอาทุนดูสิว่า ถ้าราคาเต็มเนี่ยเขาได้กำไรเท่าไหร่เยอะมาก แม่เจ้าเฮ้ยอันนี้ก็สวยอะ อันนี้สวยอะเพื่อนๆดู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  อันนี้โอเคนะ10 ปอนด์ ก็ถือว่า ถ้า Primark เนี่ยมันก็มีอะนะคะเสื้อผ้าเซ็กซี่แบบนี้แต่ว่าที่ฉันชอบคือที่ฉันบอกว่า Coast เนี่ย ฉันชอบ cutting ของเขาอะนะคะดู ผ้านิ่มมาก แล้วก็งานละเอียดนะคะงานก็คือพองานดีอะแล้วก็มีซิป นะคะ ผ้านุ่มอะคือเขาเลือกผ้าอย่างดีเพื่อนๆโอ้ย ชอบ อันนี้คาร์ดิแกนเพื่อนๆเดี๋ยวก่อน เฮ้ย น่ารักอ่ะ ชอบอ่ะ มีความเป็นคุณหนูมากเลยสีกากีเอ้ยไม่ใช่กากีสีเขียวขี้เป็ด แต่มันเรียกขากากี ที่มันเรียกว่าค่ะมันใช้คำว่ากากีแต่จริงๆแล้วเราดูมันคือสีเขียวขี้เป็ดเลยนะ <laughs> ชอบอ่ะ ชอบชอบชอบ สีทหารเพื่อนๆ ชอบ จริงๆนะสีเหมือนสีชุดทหารชุดรอดออ่ะลุงตู่เอาไปใส่ค่ะ อ่ะลุงตู่ถ้าลุงตู่ใส่ลุงตู่จะเป็นยังไงลุงตู่เป็นทหาร ลุงตู่ใส่กับลุงป้อมคู่กัน โอ้ยชอบตัวนี้จังเลย เฮ้ยมันจะเล็กไปปะวะ นี่ไซส์ L นะอ๋อไม่ มันจะเป็นใส่ให้แบบว่าเน้นๆนมนม ผ้าดีอ่ะ เออ cutting โอเคก็ ทำในจีนอ่ะเพื่อนๆเชื่อเถอะพวกนี้ ไม่ใช่ในจีนค่ะไม่ใช่ในจีน เมซิโดเนีย เมซิโดเนีย ไม่ใช่จีนแต่ว่าไม่รู้นะว่าตัวนี้ทำที่ไหน อ๋อ China บางตัวก็ตัดที่ China แล้วก็นะคะทำแบรนด์